สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับ McToonny Channel ครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดมีไฟราคาประหยัดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ออกมาได้พักนึงแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยผมติดภารกิจงานนะครับ ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะมีลูกเล่นอะไรบ้าง มาติดตามรับชมกันเลยครับ กับคีย์บอร์ดยี่ห้อ Signo Pro Series รุ่น RAMPANT Gaming Keyboard หรือรหัส เค บี เจ็ดหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวหน้าตากล่องนะครับ ก็จะมีตัวคีย์บอร์ด ด้านขวาบนครับ ก็จะเป็นปุ่มปุ่มยางนะครับ หรือว่า rubber dome นั่นเองนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี รวมถึงมีไฟ แอล อี ดี ให้เล่นนะครับ ปรับได้ถึง ห้า โหมดนะครับ ด้านหลังกล่องกันบ้างนะครับ สำหรับด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะมีการบอกสเปคครับ ก็ใช้ปุ่ม rubber dome นะครับ หรือว่าปุ่มยางนั่นเอง แล้วก็รับรองการกดได้ถึง สิบ ล้านครั้งนะครับ มีไฟปรับเปลี่ยนได้ถึง ห้า โหมดนะครับ สิบเก้า Key Anti Ghosting ปุ่ม Multimedia Function นะครับ รวมถึง Windows Lock Key Function นะครับ ก็มีมาให้ สายนะครับ จะเป็นแบบสายยาง สายให้ความยาวมา หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถรับรองได้ทุก Windows ครับ หายห่วงรวมถึง Support Mac โอ เอส X นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ รวมถึงเพจ Facebook นะครับ Signo Thailand แล้วก็เว็บไซต์ครับ signal technology dot com นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวคีย์บอร์ดนะครับ มาเดี่ยวๆเลยนะครับ ก็จะหุ้มด้วยพลาสติกนะครับ หรือเปล่าพลาสติก อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ วัสดุหลักๆก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส ครับ โทนสีก็จะเป็นสีดำครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฟอนต์เนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ รวมถึงชื่อรุ่นนะครับ งานดีไซน์ต้องบอกว่ามีความเรียบครับ แต่เขามีแอบ slope ด้านข้างตามขอบต่างๆนะครับ โดยรอบนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวคีย์บอร์ดนั้นดูเรียบจนเกินไปนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านใต้คีย์บอร์ดนะครับ มาดูกันสำหรับด้านใต้คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีตัวปรับระดับนะครับ ปรับได้หนึ่งระดับนะครับ ซึ่งไอ้ตรงที่ปรับระดับเนี่ยก็จะไม่มียางกันลื่นนะครับ จะมียางกันลื่นก็คือตรงด้านใต้ตรงนี้นะครับ สองจุดนะครับ นั่นเองนะก็ ในเรื่องของการเก็บสายนะครับ ก็สามารถพับเก็บได้นะครับ จะพับออกซ้ายพับออกขวาก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็เลือกกันเลยนะครับอ่ะพับประมาณนี้นะครับ ลองดูเนี่ยครับ เมื่อพับแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ในส่วนของ สายนะครับ สายจะเป็นแบบสายยางนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี ครับ Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลย สายให้ความยาวมา หนึ่งจุดห้า เมตรครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของตัวปุ่มเนี่ย ก็จะมีปุ่ม Multimedia Key มาให้ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึง Windows Lock Key Function นะครับ สัมผัสกับ feel การกดนะครับ ก็ปุ่มยางนะครับ ก็จะกดเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไม่มีทรงไม่มีเสียงอะไรให้มันรบกวนใจนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาลองในส่วนของไฟดูครับว่าไฟนั้นจะเป็นยังไงครับ มาดูในส่วนของโหมดไฟนะครับ ไฟจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยก็จะไม่มี user manual มาให้นะครับ เราก็ลองสังเกตดูว่าปุ่มไหนจะเป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ ซึ่ง จะเป็นปุ่มนี้ครับ เป็นไอคอนรูปดวงอาทิตย์นะครับ เราก็ลองกดดู ก็จะเป็นการเปิดไฟนั่นเอง ไฟหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราไม่สามารถปรับแต่งโหมดไฟได้นะครับ เพราะว่าเขาเซตค่ามาจากโรงงานแล้ว ทีนี้ เมื่อเราลองกดไฟทีนึงนะครับ ก็จะเป็นการปรับเฉดสีไฟนะครับ ให้เป็นประมาณนี้ ลองกดเล่นทีนึงครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ หรือเราจะปรับตรงสามปุ่มนี้ก็ได้นะครับ ตรง Print Screen แล้วก็ Scroll Lock แล้วก็ Pause Break นะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น ควบคู่ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ เอฟ เอ็น นะครับ Print Screen ก็จะเป็นไฟแบบ Blinking นะครับ เป็นการสลับโซนไฟประมาณนี้นะครับ สำหรับไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ลองกดเล่นทีหนึ่ง ก็จะเป็นการกลับมาจาก จุดเดิมนะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็น Scroll Lock นะครับ อันนี้จะเป็นไฟแบบ static นะครับ ลองกดดูทีหนึ่ง อ๋อ นี่ก็น่าจะเป็นแบบว่าเปลี่ยนเฉดสีไฟแต่ว่าสลับโซนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ เอฟ เอ็น Pause Break นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Blinking นะครับ แต่ว่าเป็นแบบว่า ไม่สลับไฟนะครับ ลองกดดูทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกเฉดสีไฟหนึ่งนะครับ กดดูทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเฉดสีไฟอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบ Blinking แบบว่าไม่วนลูปนะครับ ประมาณนี้ หมดยัง ก็หมดแล้วนะครับสำหรับโหมดไฟทั้งห้าโหมดนะครับ ก็มีประมาณนี้ ก็เน้นแบบว่าใช้งานเดิมๆง่ายๆครับผม แล้วก็สามารถปรับลดไฟได้นะครับ ได้ถึงห้าระดับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนของ การปรับลดความเร็วเราไม่สามารถปรับได้นะครับ ถ้าเราจะปิดไฟเราก็กดตัวปุ่ม รูปพระอาทิตย์นะครับ หรือรูปหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นการปิดไฟนะครับ ส่วนของโหมดไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองทดสอบใช้งานดูครับ ว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวทีนี้มาลองทดสอบ Anti-Ghosting กันนะครับ ว่าจะกดได้สักกี่ปุ่มครับ เริ่มกันเลยนะครับ สองมือทาบนะครับ ก็ถือว่าอ๋อเด้ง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 เอาใหม่ครับ ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ เหลือๆครับกับการเล่นเกมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคีย์บอร์ดมีไฟราคาประหยัดอย่าง Signo Pro Series เค บี เจ็ดหนึ่งเจ็ด RAMPANT ตัวนี้ครับ การใช้งานทั่วไปรวมถึงการเล่นเกมก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของ Anti Ghosting เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานครับ รวมถึงโหมดไฟมีให้เล่นถึง ห้า โหมด สำหรับราคาราคาจะอยู่ที่ 320 บาท หาซื้อได้ที่ไหน เพจ Facebook จากทาง Signo ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิกโนเทคโนโลยี หรือจะพิมพ์ค้นหาคำว่า Signo Thailand ก็ได้เช่นกัน นึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear ต้อง Signo Pro Series ครับ รับประกัน หนึ่ง ปี สั่งซื้อง่าย ส่งไว ไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกช่องทางหนึ่ง เจ ไอ บี Online หรืออีกช่องทางหนึ่ง ศูนย์การค้า Accessory ชั้นนำนะครับ หรือร้านค้า Accessory เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมเนี่ย ก็มีวางขายหาซื้อได้ไม่ยากครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Signo Thailand นะครับ ที่ได้ทำการจัดส่งคีย์บอร์ด gaming นะครับ มีไฟตัวนี้อย่าง เค บี เจ็ดหนึ่งเจ็ด RAMPANT มาให้ได้ทำการรีวิวครับ ก็ต้องขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับผม ถ้ารีวิวนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ไว้ติดตามกันครับ อ่ะ ลาไปก่อนจริงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ